จนท่านสสท่านนายกท่านนำพลนะครับ ยกเสา แหกภาษาบ้านเราว่าเสาแหก ภาษากลางเรียกว่าเสาเอก เอามองจุกูมูสีนี่บ่ บ่เอาว่าสั้นว่าเอาขึ้นมาอีก เอามองกิกีหางนาคนี่บ่ เอาขึ้นมาอีก เอาบ้าง เอามองงาไม่ตากหอยถุงเงินถุงคำนี่บ่ เอาคำคุณคำคุณเชิญท่านสสท่านนายกท่านนำพลและพี่น้องเราซอยกันมัดครับบัดนี้ มัดให้แน่นให้แข็งให้อยู่ โอ้ยคำคุณคำคุณนี่มองงาไม่ตากหอยถุงเงินถุงคำมาสั่นว่า เอาพี่น้องเราชาวคณะกรรมการเราก็เห็นข้อมูลแล้วเนาะไปตัดลวดไว้เด้อตัดลวดไว้อันนั้นบ่เป็นกวักได้บัดอันนั้นเป็นไส้เด้อ เฮ็ดจังได๋ว่าสิมัดให้แน่น เอาท่านสุวรรณคุณสุวรรณตัดลวดไว้เอา เมื่อกี้เรากวัก ทางสารคามบ้านผู้ขาเอิ้นว่าอัก เอิ้นอัก บางหม่องเอิ้นกวักอันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยขอบคุณที่พอมาเนี่ยป่าจุมชนบ้านเฮา ต่อจัดแจงแบ่งใบ แน่นแล้วเนาะจะน้อยก็เจนเทินตัวยกขึ้น ถ้าล่องกิดว่าเตี้ยเตี้ยว่าเตี้ยเด้อบัดนี้ หมานหมานหมานโชคใส่ ถ้าผู้กองเทียนว่าเตี้ยแต่ล่องกิดว่าต้นเสาเดี๋ยวบ่ได้เตี้ยว่าซั่นว่า ยกจากเสาเอกเสาแหกแล้วมาหาเสาโทเสาขวัญ อันผู้ใดบ่ท่านคักใจ เห็นโศกเห็นไส้อยู่ข้างหน้าบ่ สามารถที่หย่อนโชคหย่อนชัยรับโชครับชัยได้เด้อครับเด้อนี่เด้อมองนี่มองเอาของมงคลใส่ เงินเหรียญก็ได้เงินบาทก็ดี <laughs> เอาโอ้ยมีแต่สั่งแล้วเฮาก็ได้สาธุคำคุณคำคุณ เอาลวดมาเอาลวดมามามัดใส่กัน
ครับถือโอกาสในช่วงนี้นะครับประชาสัมพันธ์ไปถึงรถเชนนะครับรถช่างนะครับก็ให้เตรียมเครื่องย้ายเข้ามาเลยนะครับ เตรียมเครื่องย้ายเข้ามาเลยเด้อพอสร้างเด้อ รถเชนเฮา
ใส่ตัวใหญ่ก็ได้ เอาได้คำเดียวเนาะ ได้แล้วเนาะพี่น้องครับบ้านนี้จะได้ เอาโศกเอาไส้ขึ้นเป็นการทโยเลยครับบ้านนี้ เอาหมองจุ่มกุ้มของเก้ากำนี่บ่ เอาบ่เอาหมองนี่ก็บ่เอา เอาหมอง คำเข้าจุ่มนี่บ่ บ่เอายังบ่ทันเอายังบ่ทันพอใจเอามองอยู่ซุ่มกินเย็นนี่แม่นบ่ พี่น้องชาวพุทธเฮาเจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนา เอาโอ้มีบุญมีท่านได้สร้างได้แปลงร่วมกัน ครับ พี่น้องที่มามื้อนี้อยู่ซุ่มกินเย็นอยู่ดีมีแห้งทุกคน นะครับ โรคโควิดก็บ่มาใกล้มาไกลนะครับได้จักเข็มสองเข็มเฮาก็ส่วงแล้ว <laughs> ท่านรองมานัดได้จักเข็มแล้ว <laughs> เอาครับบัดนี้ สองเข็มแล้วครับ
ครับท่านประธาน และคณะที่เสาเอกเพื่อที่จะได้ผูกผ้าเจ็ดสีนะครับเจริญพรท่านประธานท่านนายกท่านรองนายกและท่าน นำพลและท่านสจครับท่าน เจ้าภาพเสานะครับร่วมกันผูกผ้าเจ็ดสีที่เสาเอกครับเจริญพรครับ ครับเจ้าหน้าที่เตรียมผ้าเตรียมด้ายสายสิญจน์ผูกที่เสาด้วยนะครับ ขับรถมาเลยพ่อรถมาเลย รถเชนนะครับเข้ามาเลย ท่านได้มาร่วมบุญมาร่วมเป็น เนื้อนาบุญ กองระฆังผู้ใดอยู่ใกล้อันใดตีอันนั้นเด้อ ทีมงานสร้างเฮาถ้าพร้อมให้สัญญาณเด้อ เอาไม้ร้อยหนึ่งตัวอาจสง มีหรือยังครับ เดี๋ยวเด้อ เอาตั้งท่าซะก่อน ตั้งท่าดีๆงามๆตอนเสาขึ้นญาติโยมก็ปล่อยเสือกน้ำเด้อปล่อยไฟได้สายสิญจน์น้ำ
อ้าวพี่น้องครับ ให้สัญญาณนะครับว่า 5 4 3 2 1 ไป
ชยันโต
โย
โพ
โอ้ขอบคุณ
ธิยามุเลสังกยานัง วันตโนเอวังตวังวิชโย ชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเก ภวิปงคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานัง อัมปันโตปโม ตันเตสุนังขันตังสุมัง สุปปาตังสุโหนติตังสุขโน ตจะสุเยงทัง เลสุปะทังกินะ วาจากัมมังปะทังชินะ กัมมังปะเนนติ ปะทังคินาปะทังคินานิกัน นรพันตเท ปะทังคิเน
ครับนี่คือการยกเสาแหกแหกโศกแหกหมานแหกร่ำแหกรวย นะครับ แหกสุขภาพดีๆมั่งมีสีสุขเจริญมั่งเจริญมี พี่น้องที่มาห่วมบุญห่วมทาน หากำลังจัดแจงแบงใบหาไทยสวยหา จุดโฟกัสที่ลงตัวอยู่ ครับ ดูแล้วก็ ช่างก็มีแต่ผู้ เชี่ยวชาญนะครับ สุดยอดเลยเอาเบิ่งยัง
เจริญพรท่านประธานเขาโฮมซะก่อน <laughs> มันบ่แดดแต่ว่ามันเอาเนาะ ตอนนี้สร้างกำลัง เอาเสาลงเอาใส่น็อต รอสักครู่นะครับ 11 นาฬิกากับ 27 นาทีนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงไฟภัตตาหารเพล จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อย นะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยธรรมก็ให้วางผ้าไตรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จพิธีจะได้เข้าถวายเลย ทะเบียนรถ 847603 เด้อ ก็เพื่อบ่มีผู้เบิ่ง <laughs> ทะเบียนรถว่า <laughs> เดี๋ยวไอ้พ่อพอดีก็เลยบอกสู้ไปบอกฟัง
ครับเริ่มมีคนเปรียบเทียบเลยระหว่างเสานอนอยู่กับเสาตั้ง บาดนี้คือสูงเดียวท่านว่า ท่านผู้กองเถียน เสาเตี้ยไปว่าเดี๋ยวเสาอ่ะ เอา โอ้เกินเทินเลยพี่น้องบ้าน สูงเด่นเป็นตระหง่านสร้างความเป็นมงคลกับผู้พบผู้เห็นสละ
ทีมงานสร้างคนหนึ่งไปหาตู้เชื่อมมาไว้เด้อ เอาตู้เชื่อมมาเพื่อเตรียมเชื่อม <laughs> จังสิบ่ได้แล่นหา
ตั้งแต่ 5 เมตร 8อันนั้นก็85เพิ่นก็ว่าเตี้ยเนาะ <laughs> เบิ่งแนว
เครื่องเชื่อมมีพร้อมครับเชื่อมแก๊ส เรื่องตู้ ทีมงานเตรียมไว้
เหล็กมีดละไปเหล็กค้ำมีดละไป เหล็กค้ำว่าตอนนี้ใกล้สิเพลแล้ว
อันดับที่1ท่านสสบรังอนุพรครับ2ท่านนายกประเสริฐพงษ์ธีรมิตร3รองมนัสมาชา4รองกิติชัยมาศ5รองวรพจน์ รองวรพลภักสุดชัย6ท่านสจเบญจวรรณสิริพันธ์7ท่านสจจิรายุทธโชติศิลากุล8คุณนำพลดารา9ดรธวัชชัยนันทแสง
10 ดร.สุพจน์แก้วเจริญ 11 คุณสมสนิทพิราชัย 12 คุณสุวรรณอุดม 13 คุณนพดลพลภูเขียว 14 คุณบุญช่วยกองเงินและ 15 คุณพ่อชายคำสิงครับ 15 ท่านครับ ถวาย ผ้าไตรครับ
โสทิปังกยังสุขังพลัง
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านเห็นผลงานของท่านแล้ว ไม่ว่าเริ่มต้นด้วยจากท่านที่เป็นเจ้าของต้นไม้ ในแปลงนาของท่าน ต่อมา ท่านก็มาบริจาคให้กับทางวัด ต่อมาท่านก็มีเจ้าภาพในการบูชาต้นเสา นี่คือขั้นตอน เกิดจากจิตใจที่เลื่อมใสของพี่น้องชาวพุทธครับ ก็นำผลงานดีๆ มาเล่าสู่กันฟังและมาอนุโมทนา ในจิตของท่านด้วย สาธุ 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 ครับต่อไป หลังจากที่ ยกเสาเอกเสาโทและเสา ค้ำเสาคูณทุกเสาทุกประเภทแล้ว ศาลาตรงนี้ก็คงจะเป็นศาลาที่ ใหญ่โตกว้าง นะครับ เพราะว่าช่องนี้ ทางคณะกรรมการเราจะทำเป็นรูปโดม โค้งเหมือนกับเต็นท์เล็กๆข้างหน้านี่แหละครับ แล้วปีก เราก็จะซอยออกไปอีก เฉพาะช่วงโดมนี่ก็20 เมตร ช่วงปีกซ้ายขวาก็จะซอยออกไปอีก ยืดออกไปอีกเป็น ข้างละ8 เมตร ครับ ก็เลยแจ้งให้เจ้าศรัทธาได้ทราบว่า ศาลาหลังนี้หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นรูปทรงที่สวยงาม เพราะว่าศาลาหลังเก่าหลังคาแดง ก็จะ รื้อถอนออกไป ครับ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านเห็นผลงานของท่านแล้ว ไม่ว่าเริ่มต้นด้วยจากท่านที่เป็นเจ้าของต้นไม้ ในแปลงนาของท่าน ต่อมา ท่านก็มาบริจาคให้กับทางวัด ต่อมาท่านก็มีเจ้าภาพในการบูชาต้นเสา นี่คือขั้นตอน เกิดจากจิตใจที่เลื่อมใสของพี่น้องชาวพุทธครับ ก็นำผลงานดีๆ มาเล่าสู่กันฟังและมาอนุโมทนา ในจิตของท่านด้วย สาธุ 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 ครับต่อไป หลังจากที่ ยกเสาเอกเสาโทและเสา ค้ำเสาคูณทุกเสาทุกประเภทแล้ว ศาลาตรงนี้ก็คงจะเป็นศาลาที่ ใหญ่โตกว้าง นะครับเพราะว่าช่องนี้ ทางคณะกรรมการเราจะทำเป็นรูปโดม โค้งเหมือนกับเต็นท์เล็กๆข้างหน้านี่แหละครับ แล้วปีก เราก็จะซอยออกไปอีก เฉพาะช่วงโดมนี่ก็20 เมตร ช่วงปีกซ้ายขวาก็จะซอยออกไปอีกยืดออกไปอีกเป็น ข้างละ8 เมตร ครับ ก็เลยแจ้งให้เจ้าศรัทธาได้ทราบว่า ศาลาหลังนี้หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นรูปทรงที่สวยงามเพราะว่าศาลาหลังเก่าหลังคาแดง ก็จะ รื้อถอนออกไป ครับ